สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแนนก็จะพา น้องพร้อมไปขายของที่ตลาดด้วยนะคะ วันนี้แนนจะไปขายของรีวิวที่ อ่าแนน แนนรีวิวได้มาแล้วคือมันเยอะมากก็ไม่รู้จะไว้ที่ไหนก็คือจะไปขายถูกๆเหมือนให้ฟรีเลยค่ะทุกคน ไปขายแบบ แบบ เหมือนแบบมันเยอะมากอะแล้วคราวนี้แบบมันไม่มีที่จะเก็บแล้ว แล้วก็ ขายแบบ ขายชิ้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเออ ขายไปขายที่ตลาดนัดนะคะ แต่ตอนเนี้ยน้องพร้อมอ่ะก็ อ่านอนหลับยังไม่ตื่นก็เลยเอาอุ้มมาจากเปลก็คือแบบดูนางน่าสงสารมาก อุ้มมาจากเปลนะคะ แล้วก็ นางก็คงยังแบบว่าหลับไม่เต็มที่ก็มานอนต่อในคาร์ซีทนั่นเองนะคะ นี่อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้กำลังเดินทางไปละก็ อ่าแนนเพิ่งทำ อ่าบีบงานเสร็จเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ คือไม่อยากให้มันอยู่นานคือแบบว่าถ้าอยู่นานก็จะหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบว่ามันรีวิวได้มาใหม่ๆเราก็ขายไปขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอถึง อ่าที่ตลาดแล้ว ถ้าแนทมีเวลา แนทจะพยายามให้มากที่สุดนะคะ ให้ถ่ายให้ทุกคนดู นะคะคือตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะคะนี่ นะคะมีพวกร้านอยู่ข้างหลังนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะขายของได้ไหม เพราะว่ามันเป็นของรีวิวนะคะ แนนก็ขายเหมือนขายถูกๆไปเลยอะขายแบบขายเหมือนให้ฟรีอะ ยี่สิบบาทสามสิบบาทเองทุกคน นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยดีกว่านะคะ ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่น้องพร้อมยังหลับอยู่เลย นี่นะคะ เห็นไหม นี่ นะ เดี๋ยวก็ ให้ให้ คุณพ่อลงไปดูที่ ว่าได้ที่ตรงไหนนะคะ คุณแม่ก็ อยากขายของ <laughs> ไม่มีอะไรทำ แต่น้องพร้อมยังหลับอยู่เลย ก็ต้องตั้งร้านคนเดียวไม่มีใครช่วย เพราะว่าถ้าตอนที่ตั้งร้านก็ต้องแบบ มีคนเฝ้าลูกอยู่คนหนึ่ง เฝ้าน้องพร้อมคนหนึ่ง นะ พ่อมาแล้ว เป็นไงบ้างคุณพ่อ
แม่แม่อยู่ติดกับตรงที่เขาร้องเพลงเนี่ย
ร้องเพลง มีที่ว่า นี่มาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่มา มาแอบร้านของแม่ตั้งอยู่ นี่นะคะสินค้ารีวิว ข้างหน้า เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้ดู ตั้งแต่มายัง มาตอน ห้าโมง ห้าโมงกว่านะคะทุกคน ห้าโมงกว่าแต่ยังยังขายไม่ได้เลย
ความรักยีกย้ำจนความฉันตอกย้ำด้วย
นะคะ ยังขายไม่ได้เลย มันจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ข้างๆเขาอ่า นักร้อง ว้าย นะคะ ไม่มีใคร มายืนถ่ายข้างหน้าร้านให้เพราะว่า เอ่อพ่อน้องพร้อมดูน้องพร้อมอยู่ น้องพร้อมกำลังดื้อเลย เว้ย
ยอมแอบรักต่อไป
วางนี้ได้ไหม ขออนุญาตวาง
เธอคนเดียว ที่ไม่รู้ตัวบ้างเลย ความรักแท้จริง อยู่ในใจเสมอ แม้ว่าไม่
ทำไมแสงมันออกเหลืองๆเหรอ เออ
นะฮะช้ำเพราะแอบรักนะฮะเพลงนี้เป็นเพลง ของพวกเราวง Baby ปากช่องเองนะครับ นี้กำลังทำกำลังทำอยู่นะครับผมใกล้จะเสร็จ ในปลายปีนี้อาจจะได้ฟังแบบเต็มรูปแบบนะ ส่วนเพลงแรกที่ได้ไปลมหายใจเพลงเพลงไปฟังได้ในช่องทาง YouTube วง Baby ปากช่องนะครับลงไปแล้วประมาณ สี่ห้าปีแล้ว
เนี่ยคุณพ่อคุณพ่อมาขายมะม่วงกับแม่ เดี๋ยวไปช่วยแม่ขายมะม่วงก่อนนะ ของตัวเองขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยแม่ขายก่อน ไม่มีใครจับกล้องให้ พี่น้อง ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้วนั่ง นั่งได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ยังขายไม่ได้สักอันเลยค่ะทุกคน ดูอ้วน อ้วนนั่งกินข้าวเอา อ้วนไม่ค่อยอยู่ คนไม่ค่อยอยู่ มาช่วยพี่น้องมาช่วยข่อยซื้อแด่ มาช่วยข่อยซื้อแด่ คือตลาดนี้นะทุกคนเหมือนแบบเนี่ยนะขนาดของใหม่เขาอะ ขนาดของใหม่เขาอะ อ่า ยังแบบเหมือนน้ำหอมน้ำหงน้ำหอมที่เขาซื้อมาหรือว่าพวกเครื่องสำอางดูนะคะเขายังแบบ ขายทุกชิ้นยี่สิบเก้าบาทอะทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เขายังขายแค่ยี่สิบเก้าบาทเองแล้วก็แบบว่าขาย ก็ไม่ค่อยได้นานๆทีมีคนมาซื้อทีนะเนี่ยร้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย มันคือตลาดเงียบมาก มันจะขายได้เฉพาะแบบ มันจะขายได้เฉพาะ เออไม่รู้จะตั้งตรงไหน มันจะขายได้เฉพาะแบบของกินน่ะทุกคนได้ยินไหม มันขายได้เฉพาะของกิน จะขายได้สักชิ้นไหมเนี่ยวันเนี้ยมาลงอ่ะ ซอยข่อยแด้ พี่น้องซอยข่อยแด้ ค่อยขายของก็ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ฟังนะว่าวันนี้จะขายได้หรือขายไม่ได้สักชิ้นนะคะ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งขายต่อก่อน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนคุณแม่ถึงบ้านแล้วนะคะ ที่จะบอกว่าที่หายไป ช่วงเวลาตอนใกล้จะหกโอ้ยหกโมง หกโมงครึ่งเนาะหลังจากหกโมงครึ่งแค่นั้นแหละ อ่าพอเลิกถ่ายคลิปแค่นั้นแหละ โอ้โหจะบอกว่าคนลุมเยอะมาก <laughs> ทีแรกนึกว่าแบบจะขายไม่ได้ซะแล้วคนเยอะมากคนลุมแบบลุมร้านเลยอะลุมลุมทีเดียวมาลุมแป๊บเดียวประมาณ ลุมประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งติดกันอะ อันนี้เท่าไหร่นี้เท่าไหร่นี้เท่าไหร่นั้นเท่าไหร่นี่ ขายไม่เกินชิ้นละห้าสิบบาท จากชิ้นละสิบบาทถึง ชิ้นละสิบชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาท หมดไม่หมดเออไม่หมดเหลืออยู่ประมาณสองลังได้เอาไปทั้งหมดสามลังเอาไปทั้งหมดสามลัง เหลืออยู่สองลังน่าจะขายอีกสองรอบถึงจะหมดนะคะ เออ ก็ระหว่างนั้นนะคนลุมเป็นชั่วโมงอ่ะทั้งขมงเขมรพมงพม่า นะคะก็ขายถูกๆไปขายเหมือนขายเหมือนให้อ่ะขายเหมือนให้ฟรีอ่ะเออทุกคน อ่างานเข้าอีกแล้ว งานเข้าพี่น้องพี่น้องงานเขาพอกลับมานะคะคุณแม่ก็มารีบมาป้อนข้าวน้องพร้อมน้องพร้อมก็ไม่ยอมเอ่อไม่กินข้าวน่าจะไปกินกินขนมกินนมมาอิ่มแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนขากลับนี่กลับรถคนละคันก็น้องพร้อมกลับรถของพ่อน้องพร้อมแล้วก็คุณแม่ก็ขับรถให้ ให้ตาเพราะว่ากลัวตอนกลางคืนแบบ คุณตาจะขับรถ เอ่อ มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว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 ตั้งขาแป๊บนึง ตั้งโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ ตอนกลางคืนกลัวแบบว่า อ่าพ่อของแนนก็คือคุณตาเนี่ยจะกลัวจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย ก็เลยมาขับรถให้ตา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน มาแล้วมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ อ่ะ นะคะก็ พอกลับมาถึงบ้านก็ มาซักผ้าต่อ เออมาซักผ้าต่อแล้วก็ อ่าป้อนข้าวน้องพร้อมแล้วน้องน้องพร้อมแบบเออไม่กินไม่กินเนาะ ไม่กินข้าวก็เลยก็เลย เอาน้องพร้อมขึ้นไปบนบ้านแล้วก็เล่นกับน้องพร้อมสักแป๊บหนึ่งตอนขึ้นไปบนบ้านก็ คุณแม่ขึ้นไปทำกับข้าว เพื่อห่อข้าวให้พ่อน้องพร้อมเพราะว่าพ่อน้องพร้อมเข้าดึก คุณพ่อเข้าดึกเนาะ พ่อโออ่ะเออเข้าดึก แล้วก็ เตรียมข้าวให้น้องพร้อมเพื่อลงมาจากบนบ้านนะเผื่อหิวแล้วก็ตัวเองก็รีบกินเองแล้วก็ ซักผ้าด้วยซักผ้าไปด้วยซักผ้าสองถัง นะคะ ตอนที่เขาลุมนี่ก็โอ้โห น่าจะหมดเกือบลังอยู่นะ ขายแบบทั้งขายด้วยทั้งแถมด้วย เออ ขายด้วยแถมด้วยเยอะแยะไปหมดมากมายก่ายกองนะคะ ที่แรกแบบว่าโหนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ช่วงชั่วโมงหนึ่งก็นึกว่าแบบเออจะขายไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อืม ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกะว่าจะแบบ ก็ไปช่วยแม่ขายของอะไรเงี้ย อืม กลับมาป้อนข้าวลูกทำกับข้าวห่อข้าวให้คุณพ่อน้องพร้อมแล้วก็ซักผ้า ตอนนี้ก็กำลังซักผ้า แล้วเมื่อกี้ออกไปปิดน้ำมาพอดี เครื่องซักผ้ามันเป็นระบบอัตโนมัติ แต่มันแต่มันมันมันเสียนิดนึงก็เลยแบบเออต้องต้องลองน้ำเองนะคะ เอาเป็นว่าทริปนี้ทริปนี้ว่าสั้น ก็คือเอาเป็นว่าการขายรีวิวสินค้าคุณแม่ครั้งนี้สำเร็จนะคะทุกคน หน้าคุณแม่มันเลยไหม หน้ามันเลยคือแบบพอลุมแป๊บหนึ่งก็ลุมลุมเสร็จ ลุมเสร็จ สักพักก็วายเลย ตลาดวายเลย เขาก็เก็บตลาดกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการขายที่สนุกสนานหนักหน่วงนิดนึงตอนคนที่แบบเออลุมเยอะๆแล้วคุณแม่คนเดียวนะคะ คุณแม่คนเดียวคนนั้นถามเท่าไหร่นี้เท่าไหร่ก็คือแบบว่าไม่ได้ตั้งราคาไปแต่เขียนป้ายว่าเอ่อราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทถึงเก้าสิบเก้าบาทยี่สิบบาทถึงเก้าสิบเก้าบาท แต่คุณแม่ขายสิบบาทก็มี <laughs> ทุกคนสนุกมากถือว่าสนุกเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อหรอกนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็สู้เมื่อเรายังมีแรงนะคะ นะคะนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จ ถือว่า เอ้ย โอเคอยู่นะ ได้เงินก็พอสมควรอยู่ ลังหนึ่งอ่ะ ชิ้นละยี่สิบสามสิบห้าสิบบาท เออ ก็ ก็ได้ ก็ได้พอสมควรอยู่ ได้พอค่านมน้องพร้อมนะ ฮะ เออ เออ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Waranun Channel นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ อ่า Nan Infinity Nan Infinity นะคะ เป็นแฟนเพจนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวพ่อคุณตาเรียกละ สงสัยน้องพร้อมฉี่หรือว่ายังไงไม่รู้ เพราะว่าเมื่อกี้คุณแม่ถอดแพมเพิร์สไว้ก็ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ